แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก่อนแล้วจ้า ปิดฝาไว้นิดหน่อยจ้า นี่ต้มเส้นจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมูพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆจ้า นี่ต้มเส้นจ้าพี่น้องจ๋า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก่อนแล้วจ้า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก่อนแล้วจ้า ผงชูรสใส่ ต้มหมู อร่อย อร่อย เกลือเพิ่มอีกก่อน ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมู นี่ต้มเส้นจ้าพี่น้องจ๋า ปิดฝาไว้นิดหน่อยจ้าหอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า ปิดฝาไว้นิดหน่อยจ้า ให้เปื่อยก่อนเด้อเนี่ยพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า แล้วก็เอาหอม ผงชูรสใส่ ต้มหมู แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมูพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆจ้า มื้อนี้ต้มเส้นจ้าพี่น้องจ๋า อร่อยอร่อย เกลือเพิ่มอีกก่อน มื้อนี้ต้มเส้นจ้าพี่น้องจ๋า ปิดฝาไว้นิดหน่อยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมู หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า ปิดฝาไว้นิดหน่อยจ้า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมูพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมู ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมูพี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆจ้า ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมู ปิดฝาไว้นิดหน่อยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า อร่อยอร่อย เกลือเพิ่มอีกก่อน นี่ต้มเส้นจ้าพี่น้องจ้า ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมู ต้มเส้นใส่ซี่โครงหมู หอมลง เจียวกระเทียมใส่ก้อนแล้วจ้า ให้เปื่อยก่อนเด้อเนี่ยพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า แล้วก็เอาหอม ผงชูรสใส่ ต้มหมู อร่อยอร่อย เกลือเพิ่มอีกก่อน